สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ติดตาม ทุกคนเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเป็นอุปกรณ์สำหรับต่อนกกวักนะครับเป็นชุดต่อนกกวักนะครับผม หนึ่งชุดนะผมจะให้ตัวบ่วงนะครับจะให้นกหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ลำโพงหนึ่งตัวนะครับแล้วก็แมมเสียงนะครับทุกคน แมมเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดแต่ละชิ้นงานกันนะครับผมเรามาดูตัวแรกก่อนเลยนะครับผมตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นบ่วงนะครับบ่วงรายละเอียดของบ่วงนะครับเดี๋ยวเรามาฟังนะครับผม เราใช้ เอ็น เบอร์ร้อยนะครับทุกคนเราใช้ เอ็น เบอร์ร้อยนะครับผมแล้วก็ งานต่อ เอ็น เป็นงานสาย พี อี นะครับผม ห่วงที่ใช้เป็นห่วงทองเหลืองตัว เอส นะครับผม แล้วก็ชุดนี้แบบหมุนได้นะครับผมนะ มีรังเก็บให้พร้อมนะครับมีรังเก็บให้พร้อมนะครับผม ความยาวของอชุดนี้ประมาณสามเมตรนะครับผมแล้วก็ความกว้างของบ่วงอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วนะครับผม แล้วก็ตัวนกนะครับเป็นนกพลาสติกนะครับผมนะไม่ใช่นกแท้นะครับเป็นนกพลาสติกนะครับผมพลาสติกนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวลำโพงนะครับตัวลำโพงตัวนี้แบตอึดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็เราจะให้ตัว ยู เอส บี ก็คือตัวเสียบเสียงนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับผม นะเป็นอ่า ยู เอส บี เสียงนกกวักนะครับเสียบเข้าไปที่ลำโพงนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับผม อ่านะครับผมก็จะมีทั้งหมดสี่อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับสำหรับลูกค้าที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมให้ติดต่อมาทางเบอร์ผมนะครับผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนนะก็เมื่อกี้ที่ผมแจ้งไปก็จะมีบ่วงนะครับจะมีนกจะมีลำโพงนะจะมีเสียงนะครับผมแล้วก็ เซตนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม แล้วก็ตัวเสริมนะครับที่ผมยังไม่ได้แจ้งก็คือตัวแบตเตอรี่สำรองนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แบบ ออยากใช้แบบนานๆนะครับหลายชั่วโมงนะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับผมเป็นแบตเตอรี่สำรองสำหรับใช้กับตัวลำโพงที่เราใช้คู่กันนะครับตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่จะเอาเพิ่มตัว แบตเตอรี่สำรองก็บวกไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ก็สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจงานชุดนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมสั่งได้เลยนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางให้นะครับผม สำหรับลูกค้าที่จะซื้อแยกชิ้นนะครับผมที่อยากได้เป็น บ่วงอย่างเดียวหรือนกอย่างเดียวนะครับ ก็สั่งได้นะครับผมเราแยกเราแบ่งให้นะครับผมสำหรับราคาของบ่วงอย่างเดียว สี่สิบ บ่วง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ รายละเอียดตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับผม ตัวนกนะครับราคา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับเป็นงานนกพลาสติกนะครับผม ตัวลำโพงนะครับ สามร้อยห้าสิบ นะครับลำโพง สามร้อยห้าสิบ นะครับผม แล้วก็ ยู เอส บี ก็ สามร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับลูกค้าที่จะซื้อแยกนะครับ ก็ราคาตามนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ให้ติดต่อ อามาทางเบอร์ติดต่อผมได้เลยนะครับผมหรือว่าแอดมาทางไลน์เป็น ไอ ดี ที่ผมทิ้งไว้เลยนะครับ เป็นเบอร์ติดต่อก็คือ ไอ ดี ผมเลยนะ ไอ ดี ไลน์ผมเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคลิปที่ผมลงนะครับผมสวัสดีครับ